ดูว่าคันไหนจะยกล้อครับมาดูครับ โอ้ สุดยอดเลยครับพี่ล็อกกี้ยกล้ออย่างสูงเลยครับ นี่ โอ้ยยกล้อครับนี่ สวัสดีครับ พบกับผมช่องคนซอกกาวครับ วันนี้เรามาติดตาม ชม หน้างานขุดครับนี่ครับ ขุดลอกอ่างชลประทานห้วยจระเข้มากนะครับ มาดูความคืบหน้าครับ พาพี่น้องมาดูความคืบหน้า ขึ้นปากบ่อโหดๆครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศโดยรวมครับ คืบหน้าไปได้ เกิน 50% แล้วครับประมาณ 60-70% แล้วครับ เนี่ยครับ ใช้แมคโครขุดดินขึ้น10 ล้อนี่มีอยู่3 คันครับ นี่ครับ มีโคเบโก้ SK 200-8ครับ ใช้2 ตัวครับ แล้วก็มีโคมัสุ PC 200 รุ่น 8 อีก1 ตัวครับ รวมทั้งหมดเป็น3 คันนะครับ ซูมให้ท่านผู้ชมได้ดูแบบ ซูมแบบเต็มที่แล้วครับ ถ่ายอยู่มุมบนถนนนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ไปดูการทำงานครับ ขุดอยู่ในบ่อเลยนะครับ ส่วนด้านบนนี่คือ พี่หลงครับไปแล้วครับ เดี๋ยวมาดูการขึ้นบ่อครับ แบบลั่นๆครับ เนี่ยครับ ตรงนี้ครับสูงนะครับเนี่ยครับที่พี่หลงกำลังลงไปอยู่นะครับ เนี่ยครับวันนี้ค่อนข้างใส่เยอะเลยครับวันนี้ นี่ครับ FM 3 H ครับ ปีกนกครับ สับเกียร์ดูครับ สับเกียร์หนึ่งครับ slow inter ครับ ตามดูหน้างานขุด ไม่รู้ว่าจะมี พื้นที่ถ่ายหรือเปล่าครับหน้างานเทดิน ดูเจ้าเดก้าครับ ดูการทำงานนะครับ ฟังเสียงโบครับ นี่ครับ ฟังเสียงโบแบบลั่นๆครับ ฝุ่นนะครับวันนี้ฝุ่นเยอะครับ เดี๋ยวพาไปชม หน้างานเทกันครับ โอเคครับ ครับวันนี้มาดูหน้างานเทครับ เนี่ยครับ ไปแล้วครับเจ้าฮิโนโปเฟียเราไปแล้วครับ ฝุ่นนะครับอาจจะไม่ชัดครับภาพต้องขออภัยมาณที่นี้ ดูเจ้าหน้ายักษ์สมองเงินเรา ไม่รู้จอด ทำอะไรไม่รู้ครับ ไม่รู้ว่ามีปัญหาอะไร ดูครับ ดูพี่หลงเทครับ โอ้ยฝุ่นครับ วันนี้ฝุ่นครับแดดร้อนด้วยครับ เอา แคททิวรา D3C ทำงานอยู่ด้านนู้นนะครับ อยู่กับเจ้ามักเทนครับ นี่ พี่หลงไปแล้วครับเทเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็พี่หลงอีกคันกำลัง ถอยเทอยู่นะครับ คืบหน้าไปได้ไกลแล้วครับ ด้านนู้นไม่รู้ว่าฝาท้ายมีปัญหาอะไรครับหลง ฝาท้ายเกิดปัญหาแล้วครับดูพี่หลงเทครับ โอ้ยยกล้อครับนี่ ยกล้อเลยครับ นี่สุดจัดครับ เรียบร้อยครับนี่ครับมาถึงหน้างานแล้วครับพี่ร็อกครับ อีซูซุร็อกกี้มาแล้วครับ ตามมาด้วยฮีโน่ครับ โอ้ฝุ่นครับภาพอาจจะไม่ชัดนะครับพี่น้อง นี่ครับตามมาด้วยอีซูซุครับหัวแตงโมนะครับ เดี๋ยวดูพี่ร็อกครับลีลาพี่ร็อกถอยเท อากาศร้อนครับวันนี้ ล็อกกี้ครับ ล็อกกี้นางฟ้าซะด้วยครับ ของจริงเลยครับ โอ้น่าจะเป็นฮิโน่ 3M ครับ นี่ครับ ดูลีลาการถอยครับ เอาละครับพี่ร็อกยกแล้วครับ พี่ร็อกยกเทแล้วครับ มาดูว่าคันไหนจะยกล้อครับมาดูครับ โอ้ สุดยอดเลยครับพี่ล็อกกี้ยกล้ออย่างสูงเลยครับ นี่ นายไปดูที่นายหน่อยจะยกล้อดู เห็นยัง นี่ครับ ใช้วิธีการซูมให้ท่านผู้ชมได้ดูกันครับ นี่ครับ คลาสสิกครับฮิโน่รุ่นนี้ หัวแตงโมครับ เป็นเจ้ามาร์เทนครับโคเปโก้ SK 200-10ครับ วันนี้มา เคลียร์ดินครับ มาช่วยเจ้าแคทเทเวล่า D3C ครับ ดูการทำงานครับ ดูพี่หลงจะยกล้อครับ ไม่ยกครับ โอ้กันชนต่อข้างล่างลงมาสวยครับ นี่ เรียบร้อยครับ เป็นเจ้า มาร์เทนครับโคเปโก้ SK 200-10ครับ วันนี้มา เคลียร์ดินครับ มาช่วยเจ้าแคทเทเวล่า D3C ครับ ดูการทำงานครับ มาถึงหน้างานแล้วครับ พี่หลงครับ กันชนต่อลงด้านล่างนี่สุดจัดครับ FN 27S ครับ พี่หลงครับ แลบลายกระบะมานิดๆครับกระบะ 3M ไปดูครับไปดูยกล้อ ดูการถอยเทครับ จะมีช็อตเด็ดหรือเปล่าครับมาดูครับ ตัดสินใจยกเลยครับ ไม่มีปัญหานะครับ โอ้ยกล้อไหมครับ ไม่ยกครับ นี่ เรียบร้อยครับ ดูขั้นต่อไปมาครับท่านผู้ชมมาดู เจ้าฮิโน่ครับ ดูลีลาการเข้าเทหน้างานครับ จังหวัดบุรีรัมย์ครับ นะครับ ยกเลยครับ อ้าวเดก้า270มาอีกครับ ครับมาดูกันครับ ยกล้อไหม พี่ฮิโน่ของเราจะยกล้อหรือเปล่าครับ ยกล้อนิดนึงครับ นี่ มาชมต่อด้วยเดก้าครับ270 240แรงม้าครับ มีแลบลายมานิดๆครับ ครับเดี๋ยวมีช็อตเด็ด กระบะต่ำคอกต่ำนิดนึงครับ รู้ว่าจะติดฝาท้ายเปล่า ติดฝาท้ายก็มีช็อตเด็ดยกล้อให้เราดูครับ นี่ครับ เอาครับสังเกตดูครับ นี่ เอา นี่ ดินลักษณะนี้เทง่ายครับไม่ติดกระบะครับ นี่ นี่ครับสวยงามนะครับเดก้านี่ จัดว่าสวยงาม ครับเอารอติดตามชมคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับช่องคนโซกาว นี่ครับเดี๋ยวมาดูอีกคันหนึ่งครับ มาดูเจ้าโชกุนครับ มิตซูบิชิฟูโซ่ครับ มาดูลีลาครับ ตามมาด้วยอิโนโปเฟียครับ เดี๋ยวดูพี่โชกุนก่อนครับ มีคันไหนจะทำช็อตเด็ดสวยให้ชมกันครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมาติดตาม ความคืบหน้าของ งานเทดินหน้าบ่อนี้ให้ดูเรื่อยๆครับ นะครับ พี่โชกุนจะยกล้อไหมครับ พี่โชกุนจะจัดช็อตเด็ดสวยๆให้ดูหรือเปล่าครับดูครับ สังเกตครับ นี่ สวยงามครับ นิ่มๆครับ โอ้ฮิโนโปเฟียครับ จัด ท่ายากสวยๆให้ชมหรือเปล่าดูครับ ยกแล้วครับ โอเคครับ สบายสบายครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ